ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง พระลือโขง พระลือโขง หรือเรียกอีกนามหนึ่งว่า พระจามเทวีซุ้มเรือนแก้ว นับเป็นพระสกุลลำพูน อีกพิมพ์หนึ่งที่น่าสนใจศึกษา ในความเก่าแก่และพุทธศิลปะอันงดงาม มีพุทธคุณเป็นเลิศในด้านโชคลาภ ได้รับความนิยมสูง เรียกได้ว่ารองรองจากพระรอดเลยทีเดียว แต่มีจำนวนน้อยมาก พระลือโขง ขุดค้นพบในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่บริเวณเนินดินในวัดกู่เหล็กจังหวัดลำพูน ซึ่งอยู่ห่างไปจากวัดประตูลี้เล็กน้อย เมื่อพิจารณาความเก่าแก่ของเนื้อองค์พระ ประมาณการอายุการสร้างอยู่ในคราวเดียวกันกับพระรอดพระคง เป็นพระเนื้อดินเผาสีเหลืองและสีเขียว เป็นเนื้อดินที่ละเอียดมีกรวดผสมอยู่เล็กน้อย ทำให้สามารถรักษาสภาพองค์พระไว้ได้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีขนาดเคืองกว่าพระคงเล็กน้อย เป็นพระที่มีพุทธศิลปะโดดเด่นที่สุดในพระสกุลลำพูน มีความวิจิตรงดงามและความปราณีตในฝีมือการสร้าง ทั้งองค์พระประธานซุ้มเรือนแก้ว และพิมพ์ทรงห้าเหลี่ยม แสดงถึงความมั่นคงและความสมบูรณ์พูนสุข สมกับเป็นพุทธคุณที่ปรากฏ พุทธลักษณะองค์พระประธาน ประทับนั่งขัดสมาธิเพชร แสดงปางมารวิชัย เหนืออาสนะฐานบัวสองชั้น ในซุ้มเรือนแก้ว ประภามณฑลซึ่งตกแต่งด้วยลายเส้นคู่ หยักเป็นลอน และม้วนเป็นลายกนก ด้านขดอย่างสวยงาม ต่อด้วยเส้นขีดรัศมี ด้านบนประดับด้วยใบระกาอีกสองชั้น อย่างอลังการเป็นพิเศษ ตามคติ นิยมที่ทำใกล้เคียงกับซุ้มโขงที่ปรากฏอยู่รอบกรมศิลาคาสถูปที่พระเจ้าอลองสิทธิทู สร้างขึ้นในกรุงพุกาม เมื่อปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า เป็นแบบอย่างศิลปะมอญและพุทธศาสนนิกาย คามวาสีในพุกาม ซึ่งแผ่มาถึงเมืองหิริพุนชัย แต่รูปแบบโดยรวมยังคงรูปแบบของสมัยปาละผ่านทางศิลปะพุกาม ในช่วงเวลาที่ศิลปะในหิริพุนชัย และพระพุทธศาสนานิกายหินยานเจริญรุ่งเรืองสูงสุดในขณะนั้น พระเศียรเป็นเศียรโล้น ปรากฏเม็ดพระศกชัดเจน แสดงแนวลายพระศกอย่างงดงาม พระพักตร์มีลักษณะแป้น พระปางอิ่มที่เรียกว่าแก้มยุ้ย โดยรวมจะแลดูคล้ายหญิงแก่ พระเนตรแบบตามนุษย์ พระนาสิกโด่งพองามคล้ายมนุษย์ พระโอษฐ์ไม่กว้าง และยื่นออกเล็กน้อย คล้ายปากสตรี พระกันเป็นเส้นนูนคู่ โค้งติดแก้มและตวัดออกตอนปลายติ่งหู พระอุระนูน พระนาภีกลมกลึงแบบเอวนาง ครองจีวรแบบห่มดอง ปรากฏเส้นสังคติสองเส้น ชัดเจนอ่อนช้อย และแสดงเส้นแสงการห่มจีวร ตลอดลำพระองค์ได้คมและชัดเจน พระหัตถ์ขวาแสดงนิ้ว พระหัตถ์ชัดเจนทั้งห้านิ้ว พระลือโขงนับเป็นพระพิมพ์ที่มีความวิจิตรงดงามในด้านพุทธศิลปะสูงส่ง ประกอบกับพุทธคุณเอกอุสมกับเป็นพระแห่งโชคลาภโดยแท้ครับ และนี่ก็เป็นที่มาของพระลือโขงจังหวัดลำพูน ที่ Tee Review ได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังสำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ และพบกับเรื่องเล่าในครั้งต่อไปกับตีรีวิว วันนี้ขอขอบคุณครับ